อ่าสวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ ออกล่านะครับเนาะยามมื้อคืน ว่าสิพาไปเบิ่งวิธี หย่ำแมงดาเด้อครับ ว่าเขาหย่ำกันจั่งใด หย่ำแมงดานานะครับ อันดับแรกก็ต้องหาหม้องหย่ำซะก่อนครับ นี่ครับผู้หนึ่งมือโปร หย่ำถาแล้ว โอ้น้ำเลิกด้วยนี่
เลิกแล้ว
เบิ่งวิธีเด้อครับเด้อว่าเพิ่นหย่ำแนวใด ผู้บ่เคยเห็นนี่ก็สงสัยเลยครับว่า ว่าไปหย่ำแมงดานี่เขาหย่ำกันจั่งใดนี่ เพิ่นจะหย่ำถอยหลังเด้อครับเพราะมันหย่ำเดินหน้า หย่ำไปก็น้ำมันก็สิขุ่นแล้วนะครับผม ขุ่นกะแมงดากะ เกิดอาการคล้ายๆครับ ผมว่าตกใจนะ มันก็สิผุดขึ้นมาเนาะครับเนาะ ผุดขึ้นมาเราก็จับเอา หาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกันพอจังหวะมันเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมสิถ่ายอีกเทื่อนึง
ว่างหมุนลงนิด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 เลยเด้อ
พี่น้องพี่น้องเห็นแล้วครับนี่ครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว อืม นี่ เอ้ยนี่ครับเด้อยิบยาหรือข้ายา นี่ครับแมงดา
อืม
ตัวนี้ผมคิดว่า
โอ้ยบัดนี้ไปได้กับว่าท่านเลยเว้ย
นายตัวผู้ครับได้บ่ครับทางนั้นได้บ่มึงดูให้เบิ่งนำแน่ เออได้การได้การบานนี่ อ่าเก็บมันครับตัวนี้
มาโลด โอ้ยหันเด้อ
อันนี้ พูดถึงว่าแมงดาหน้านี่ การหาหานำธรรมชาติเนี่ยผมว่าหายากอยู่เลยครับนี่อันนี้ยิงมาหลานะครับ อันแล้วเขาแล้วน้ำไม่ไหม้ก็สิพอได้ลุ้นกว่านี้อยู่ ปกติเพิ่นขายตัวจักบาทพูดแมงดาก็ได้ กูละสามสิบบ่น่ะ นี่เท่าไหร่
โอ้ ทุกหัวพลอย บ่ทัน
เก่า เบิ่งพี่น้องเลยเด้ พยายามแมงดาเลยครับเนี่ยแต่พ่อแหงเอาเบิด
ตัวไปแล้วสอน
แมงขี้เต่าก็เอาครับพ่อหอยก็เอา สรุปหัวหน้าเพิ่นว่าอิหยังกินได้เอาเบิดเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องพี่น้องนี่ครับเวลาเฮายามมันขึ้นมา เห็นไหมครับนี่นี่แมงดา ครับผมซูมเบิ่งเด้อ นี่ครับมันได้ขึ้นมากอหญ้า จากน้ำครับมันขุ่นเนาะมันก็ตกใจแน่ก็ขึ้นมา โอ้ยยิบเบิ่งครับบัดนี้ ขึ้นมาพักแนวนี่ พี่น้องได้แล้วตัวนึงครับ นี่ สีก็ครับ แก่ๆเลยครับนี่ สีคือ กันผู้เคยหากินคนจะว่าสีสนิมเลยครับนี่ตัวแก่ว่าซั่น ครับพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่หามาได้สักพักหนึ่ง มาเบิ่งผลงานครับบัดนี้ อันนี้ก็ มีหอยเชอรี่แน่แมงกีเต่าแน่ครับ แล้วมันตัวนี้ครับบัดนี้ ตัวนี้แมงดาถุงนี้ได้ประมาณสัก สิบกว่าตัวครับเพิ่นว่า อันนี้ครับ
หลาย
นี่ก็สิบกว่าครับนี่ มาแบบดาราครับซ้ำ ซ้ำนี่ถือว่าได้เด้ครับนี่ กันเดวให้เดวหน้าไม่ไหมนี่เข้ามาให้สิได้หลายกว่านี้เพิ่นว่าได้ครับมือโปรเพิ่นว่า นี่ครับ